เอ้านะ กูก็ตีซะเงี้ยแหละสัตว์เอ้ย ตื่นเลยอ่ะ เอ้า ถ้าเกิดจอดไกลๆโดนแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ย มันเริ่มเลยที่จะไปน้ำนุนเลย ไหนแล้วก็ไม่รู้คน ฮะ ตรงไหนวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวนี้แน่นดี แน่นครับแน่นแน่นตัวนี้แน่น แน่น แน่นตัวนี้แน่น มันมีหลายตัว ขยับไปตัวลึก ฮะ แน่นครับแน่นครับ โอ้ยกัดอย่างนี้
ยกก่อนย้าย
ไซส์สวยครับผม เป็นกบยางแก้คันจิ๋วครับนี่เต็มปากเลย น้าบอล
แล้วพี่ไม่ถอด
น้าบอลครับ
พี่ไม่ถอดอย่างเงี้ยเอาอะ
ฮะไม่เป็นไรนี่ โอ้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
4-5 ขีด
หลอกมาเชื่อ
ลองมาเชือดมาได้คันยักษ์ทองแล้วก็ลอกตัวสกัดครับผมโอเคเลย บ๊อบเลย กัดอย่างนี้วิดเน้นๆ สุดยอดเอ้ยปลาสุดยอดมากครับผม ลองดูกันต่อ